วิธีการดาวน์โหลดและลงทะเบียนแอปพลิเคชัน S สิบเอ็ด X แอปพลิเคชัน S สิบเอ็ด X สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Play Store โดยค้นหาคำว่า S สิบเอ็ด X หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อดาวน์โหลดใช้ได้ทั้งระบบ iOS และ Android จากนั้นเปิดแอปพลิเคชัน S สิบเอ็ด X และกดปุ่มลงทะเบียน กดยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลให้แก่บริษัท กรอกข้อมูลทั้งสองข้อ ข้อ หนึ่ง ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส จากบริษัท ผู้เช่าซื้อแจ้งเบอร์ไหนไว้ตอนทำสัญญาให้ใส่เบอร์นั้น หากจำเบอร์ไม่ได้หรือมีการเปลี่ยนแปลงให้โทรเข้ามาให้เจ้าหน้าที่ดำเนินเรื่องให้ ข้อ สอง ใส่หมายเลขทะเบียนรถหรือเลขที่สัญญาเช่าซื้อ เก้า ตัว หรือหมายเลขตัวถัง สี่ ตัวหลัง สามารถดูตัวอย่างได้ด้านล่าง จากนั้นกดปุ่มลงทะเบียน ใส่รหัส โอ ที พี หก หลักที่ได้รับ ในกรณีที่ลงทะเบียนแล้วไม่ได้รับ โอ ที พี อาจเกิดจากเบอร์มือถือของผู้เช่าซื้อในสัญญาไม่ตรงกับเบอร์ปัจจุบัน ให้โทรเข้ามาให้เจ้าหน้าที่ดำเนินเรื่องให้ ตั้งรหัสผ่าน หก หลัก และพิมพ์รหัสผ่านเดิมซ้ำอีกครั้ง จากนั้นกดปุ่มยืนยันรหัสผ่าน แอปพลิเคชันจะกลับเข้าสู่หน้าแรกอีกครั้ง ให้กดปุ่มเข้าสู่ระบบ ใส่รหัสผ่านที่ได้ตั้งไว้ จากนั้นให้ผู้เช่าซื้อเลือกทะเบียนรถที่ต้องการทำรายการได้เลย หากพบปัญหาการเข้าใช้งาน ติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์สอง ศูนย์สองสอง แปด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 